สวัสดีนะคะเพื่อนๆแม่หมอว่านะตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแรนดอมแล้วเนี่ยวันนี้แต่รู้สึก มันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยากทำอ่ะเออก็เลยลองมาพอดีว่ามันมีเอ่อลูกลูกดวงนะคะที่เขายังที่ที่ทักไปแล้วเขาเขาน่าจะลืมเวลาหรือเขายุ่งนะแม่หมอก็เลยคั่นเวลาโดยการมาอัดคลิปให้เพื่อนๆก่อนแล้วกันนะคะเมื่อคลิปกลางวันเมื่อกลางวันก็ทำคลิปไปให้แล้วเนาะนอกสถานที่วันนี้ก็มาที่โต๊ะนั่งของตัวเองนะคะขณะรอลูกดวงที่เขาเลื่อนเวลาไปนะคะคราวนี้อ่ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอปล่อยข้อมือไปหลายวงนะเนี่ยแต่ก็เอาแต่มีไม่เยอะไม่เยอะจริงๆเพราะว่าผ่านพิธีมาแล้วแม่หมอรีบจับจองแล้วก็เพราะว่าตัวเองก็ใส่ใส่แล้วดีใส่แล้วเฮงใส่แล้วปังแต่ว่ารุ่นของแม่หมอเนี่ยสีแบบนี้หมดก็เลยเอารุ่นนี้มาแทนก็สวยนะเป็นโอมนะเพื่อนโอมสัญลักษณ์ของเทพฮินดูนะคะพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศประทานความสำเร็จพระแม่ลักษมีสมีประทานทรัพย์สินและเงินทอง นะคะความสวยความรักที่ดีนะคะ คู่เนื้อคู่ชีวิตอะไรนี้ก็แล้วแต่ คนอินเดียนะนิยมนะคะพ่อค้าแม่ค้าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเขามักจะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีคู่กันเขาเรียกว่าลักษมีคเนศนะคะโอ้ยแม่หมอลืมเอาพระองค์ตั้งแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆวันนี้โอมศรีคเนสายานมหาขอให้ทุกคนสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยพรั่งพร้อมนะคะก่อนที่จะมาเริ่มคลิปแรนดอมอ๋อเดี๋ยวเนี้ยนิดนึงนิดนึง กำไรเนี้ยแม่หมอมีหลายรุ่นนะแต่ว่าแล้วแต่ราคาก็จะไม่เหมือนกันแต่ทุกวงที่นำมาให้เพื่อนๆได้ไปซื้อเป็นของฝากหรือว่าใส่เองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ผ่านพิธีพามาแล้วแน่นอนนะเพื่อนนะรับรองก็ไปถึงไม่ต้องทำอะไรใส่อย่างแม่หมอเลยก็อธิษฐานอะจะได้รับพลังงานดีๆนะคะโชคลาภเงินทองความสุขความสำเร็จหรือเหรียญนะคะเหรียญเหรียญองค์เหรียญของท้าวกุเบล่าหรือว่าเทพฮินดูมีเยอะแยะมากมายนะถ้าคนไหนสนใจก็ก็ทักมาคราวนี้ว่าเบนดูลัมของแม่หมอ สีเนี้ยตอนนี้หมดหมดอยู่นะคะแต่เดี๋ยวกำลังจะมีโรสคอสสีชมพูเข้ามานะคะแต่ว่ารอของแป๊บหนึ่งนะคราวนี้ก็คือคนโอ้โหคนสั่งไปนะไปเยอะมากคราวนี้เราไม่ได้เล่นเบนดูลัมเนาะกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแม่หมอก็เลยว่ามาเรามาเล่นเพนดูลัมก่อนขึ้นแรนดอมในวันนี้นะคะ โอเคมาคราวนี้นะเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้านึกถึงชื่อคนที่เราอยากพูดถึงอยากนึกถึงอยากเออนึกถึงเขาอะนะ ว่าคุณต้องการถามอะไรแม่หมอจะให้สองข้อข้อแรกตั้งจิตดีๆนะเพื่อน อ่ะ คิดไว้นะ ถ้าสิ่งที่คุณคิดเป็นจริง ถ้าใช่ขอให้โยกหน้าโยกหลัง ถ้าใช่ขอให้โยกหน้าโยกหลัง ถ้าใช่โยกหน้าโยกหลัง ถ้าไม่ใช่ให้หมุน ถ้าใช่ให้โยกหน้าโยกหลังเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่าวว่าหมุนก่อนอะแม่หมอยังไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ว่าพอบอกว่าถ้าใช่ให้โยกหน้าโยกหลัง ถ้าไม่ใช่ให้หมุน ถ้าใช่ให้ยกหน้ายกหลังค่ะแรงขึ้นค่ะ แรงขึ้นค่ะ แรงขึ้นอีกค่ะ ให้เป็นการยืนยันว่าใช่ให้โยกหน้าโยกหลัง เมื่อกี้เกือบหมุนเนาะเพื่อนเนาะ เห็นใช่ปะ อ่ะเห็นปะเห็นปะเริ่มแกว่งเริ่มแกว่ง แต่โยกหน้าโยกหลังนะแม่หมอสรุปเลยนะว่าโยกหน้าโยกหลังนะคะ คือใช่ โอเคมาคราวนี้ข้อที่สอง อ่ะตั้งจิตตั้งจิต นะแม่หมอทำไมรู้สึกมีพลังงานที่เหนื่อย ทุกคนวันนี้ทุกคนเหนื่อยกันหรือเปล่า หรือไม่ค่อยโล่งหรือใครมีเรื่องไม่สบายใจไหมเนี่ยทำไมแม่หมออยากทำคลิป ถ้าสิ่งที่ทุกคนคิดใช่ ตั้งสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าเขาแล้วก็นึกถึงสิ่งที่ถาม ถ้าใช่ ให้หมุน ถ้าใช่ ให้หมุน เมื่อกี้เขาจะซ้ายขวาเห็นปะยังไม่ได้พูดเลยเห็นปะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันตอนแรกเขาซ้ายขวาแล้วพอแม่หมอบอกถ้าใช่ให้หมุนค่ะ ถ้าไม่ใช่ให้ซ้ายขวา ถ้าใช่ให้หมุน แรงขึ้นค่ะ แรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แรงอีกค่ะ ทุกคน ใครที่สั่งเพนดูลัมแม่หมอไปไปฝึกพลังจิตกับเราเองนะ แม่หมอลองแล้วนะสำหรับบางคนที่ไม่ได้ฝึกบางทีก็ไม่ขยับนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ตามนี้ใช่ให้หมุนสองข้อนี้นะ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเฮ้ยเออ ไม่รู้นะว่ามันว่ามันจะตรงกับทุกคนหรือเปล่า <laughs> เป็นพลังงานแรนดอมนะเพื่อนนะ แต่เราก็ลองเล่นกันดูเนาะโอเค มันต้องมีตรงบ้างแหละอะเพราะว่าพลังงานถ้าใครใครจูนกับแม่หมอได้ก็มักจะเป็นไปตามนั้นนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้เรามาดูพลังงานซิว่าวันนี้แรนดอมค่ำคืนนี้ จะพูดถึงคนที่คุณนึกถึงยังไง เขาเป็นยังไงนะ ในเวลานี้แม่หมอไม่รู้นะว่าจะเล่าเรื่องของใคร อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ก็มาเช็คดวงส่วนตัวแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า สำหรับการสั่งของและจองคิวดูดวงนะคะ ซึ่งตอนนี้ไปถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า โอเค ขอพลังงานไพ่ค่ะ ขอทุกคนทุกคนจ๋า อย่าเพิ่งหนีแม่หมอไปไหนนะ ทำไมช่วงนี้ยอดดูเงียบจังหรือว่าเบื่อคลิปแรนดอมนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปแรนดอมอะไรก็บอกนะจ๊ะ แล้วก็ฝากดูโฆษณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทำไมช่วงนี้คนเข้ามาดูน้อยอะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้อยใจนะ อุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปให้นะ <laughs> โอเค อ่ะ พลังงานของเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ Page of Cup จริงๆแล้วอะถ้าคุณถามถึงคนไกลเนาะ มีการข้ามน้ำข้ามทะเล เป็นคนที่แบบเด็กกว่าคุณได้ เป็นคนที่นิสัยเด็กได้ จริงๆแล้วความรู้สึกของเขาในเวลานี้มีคนคิดถึงคุณอยู่ได้ไหม แม่หมออาจจะใช้แรนดอมแนวนี้ แม่หมอรู้สึกถึงความว้าวุ่นใจ แม่หมอหยิบเพนดูลัมขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อนๆในแรนดอมในคลิปในช่องนี้ มันมีคนอยากจะบอกคุณนะ เขาอยากจะบอกคุณว่า จริงๆแล้วอ่ะ ที่เงียบไปอ่ะ หัวใจเขาอ่ะ ยังนึกถึงคุณเสมอเลย คุณเห็นตรงนี้ไหม เขายังรักนะ เขายังรัก แต่อาจจะมีเรื่อง เรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งเงียบ หรือว่าเขาช้าเหมือนสายน้ำ คนคนนี้เชื่องช้าเหมือนสายน้ำ <laughs> หรือว่า หรือว่าเขากำลังไปอยู่ในมุมของเขา ขอดูพลังงานเขาไปก่อนนะ แม่หมอจะยังไม่ดูพลังงานคุณนะ เดี๋ยว คืออยากรู้ว่าเขาต้องการบอกอะไรอ่ะ วันนี้ขอ ขอชัดๆเลยว่าคนคนนี้อยากต้องให้แม่หมอสื่ออะไรกับพวกคุณ เขารู้สึกว่าคุณนะมีกำแพงใจให้กับเขา เขารู้สึกว่าคุณนะเขา เออ เขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เขาทำเรื่องราวที่คุณสร้างกำแพง เฮ้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไร หรือว่าคุณไม่ได้มีกำแพงกับเขาอะ ให้รู้ไว้นะว่าคนนี้รู้สึกนะ ว่าคุณไม่ปกติอะ ไม่เหมือนเดิม ไม่ ไม่ได้เปิดใจเหมือนเดิม หรือว่ามีกำแพง หรือว่าเริ่ม เริ่มก่อ ก่อปิดกั้นหัวใจของคุณน่ะ เขาเข้าถึงคุณยาก เขารู้สึกว่าเขา เขาชั่งใจคุณไม่ออกอะ ว่าตอนนี้คุณคิดถึงเขาไหม คุณยังรักเขาหรือชอบเขาไหม คนคนนี้นะ ถ้าสำหรับบางคนที่เขาเงียบหายไปอะ เขารู้สึกว่าที่เขาไม่กล้าเข้ามา เขาไม่มั่นใจว่าคุณยังรักหรือ หรือยังโอเคกับเขาอยู่ไหม เพราะการกระทำที่เขาเงียบหาย เขาคิดถึงคุณน่ะ ตอนนี้มันดิ่งมาก เพราะแม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอวาวุ่นตั้งแต่มานั่ง ตั้งแต่นั่งโต๊ะเนาะ แม่หมอกำลังจะอ่านไพ่ เอ่อ จะรอดูดวงส่วนตัว แล้ว แล้วคนดูดวงส่วนตัววันนี้เขาน่าจะลืมหรือว่าติดธุระอะไรไม่รู้ แม่หมอรู้สึกไม่สบายใจ แม่หมอก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย งั้นเรามาทำคลิปให้เพื่อนๆดีกว่า คนนี้มันมีพลังงานของ Eight of Swords คนคนนี้คิดมากคิดเยอะ แต่แม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เขาไม่คุยไม่ทักไม่พูดอะ เพราะเขาไม่มั่นใจว่าคุณยังรักเขาอยู่อะ เพราะว่าคุณไม่แสดงออกถึงความรู้สึกนั้นๆแล้วอะ ถ้าเรา ถ้า ถ้า ถ้าเกิดเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เคยแสดง เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบพูดหรือว่า take action อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะชอบเขามากๆอะ ตอนนี้พวกคุณไม่ได้ทำใช่ไหม แต่พวกคุณอาจจะไม่รู้ตัวเนาะ ว่า ว่าเฮ้ย เรา เราเปลี่ยนไปนะ อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบพูดอะไรแบบชวนเขาคุย ชวนง้อ ชวนอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงหลังคุณ คุณไม่เหมือนเดิมอะ คำพูดหรือว่าบางอย่างที่สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เงียบหายกันไปที่ยังคุยกันอยู่อะนะ แรนดอมนี้ก็ได้นะ ว่าเฮ้ย พฤติกรรมคุณเปลี่ยนไป คำพูดหรือว่า ลักษณะการทักการอะไรเงี้ย คุณไม่เหมือนเดิมอะ แล้วเขารู้สึกว่าเขา เขาไม่มั่นใจว่าตอนเนี้ยคุณยังต้องการเขาป่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจ เฮ้ย แต่คนคนนี้ คุณดิวกับคนที่เป็นราธาตุน้ำได้นะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็โดดเด่นกรกฎนะเนี่ย คนทางไกลได้ด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีนิสัยแตกต่างจากคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยนะ ฉันพูดอย่างเธอไปอย่าง ฉันบอกอย่างนี้เธอต้องคิดอย่างนี้ แบบคือเป็นพลังงานที่ที่ที่เหมือนงัดข้ออ่ะกันตลอดเวลา ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก เออตั้งแต่เจอกันแรกๆเดือนสองเดือนก็เริ่มงัดข้อกันด้วยคำพูดที่ไม่ลงรอยไม่ยอมกันแล้วปะพวกคุณอะรักทางไกลแล้วดิวกับฝรั่งได้นะ ดิวกับคนไทยในต่างแดนได้นะ Eight of Swords คือเขาอะ มักจะไปใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวคนเดียว ต่างบ้านต่างถิ่นหรือว่า ชีวิตเขาเหมือนมันไม่มีใครมาตั้งนานละ เหมือนชีวิตเขาอะคนคนนี้ไว้คนที่คุณดิวด้วยอะค่อนข้างจะไว้ใจคนยาก เพราะชีวิตเขาต้องผ่านความลำบากหรือต่อสู้ดิ้นรนตั้งแต่วัยเด็ก ตั้งแต่วัยรุ่นทำไมแม่หมอรู้สึกแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คือพลังงานคุณนะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเขาเองเหมือน เหมือนเขาไม่ค่อยมีใคร support ชีวิตเขาเท่าไหร่อะเขาต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องสู้อ่ะหรือเลยทำให้เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆหรือเป็นคนที่ที่ไม่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะ คืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยต้องการอะไรจากเขาเนี่ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาคิด ซึ่งจริงๆอ่ะพวกคุณที่เข้ามาดูคลิป random แม่หมอคือชอบเขานั่นแหละ อยาก take care แต่บางทีช่วงมันมีช่วงที่ที่ไม่เข้าใจกันอะแล้วคนคนนี้คิดมากนะ เป็นคนที่คิดมากแล้วตอนนี้เขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดมันถูก เช่น คุณยังชอบเขาคุณเขาอาจจะเคยคิดว่าเอ้ยคุณชอบชอบชอบอะไรเงี้ยไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจแต่ตอนนี้เขาไม่มั่นใจ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำคือ น่ากลัวนิ่งสนิทหรือว่าการพูดคือคุณไม่อาจจะไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าการแสดงออกของพวกคุณอะเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เริ่มที่จะกังวลใจหรือตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งก็ได้นะจ๊ะนะอืมเฮ้ยเขารู้สึกว่าคนใครบางคนที่เคยมูฟไปจากชีวิตคุณน่ะตั้งใจไปอ่ะ มันมีพลังงานการขับเคลื่อนของการวนกลับนะสองใบ มีคนบอกว่าแม่หมอคลิปคราวที่แล้วยังบอกว่ามีคนใหม่เข้ามาเลยทำไมวันนี้พลังงานคนเก่าก็คนเก่าก็ยังไม่ยังไม่ไปไหนอ่ะคือแบบแต่จะทำอะไรก็ไม่ทำอ่ะยึกยึกยักยักอ่ะได้แต่คิดไงได้แต่คิดถึง คิดแต่ไม่ถึงที่ เออเพื่อนๆเลิกพูดเรื่องลิขสิทธิ์ได้ไหมเนี่ยแม่หมอนะคือถ้าไม่ไปพูดไม่ไปคอมเมนต์กันบางทีมันก็ไม่ไม่เกิดนะคะโอเคนะไม่เกิดเรื่องอะไรเงี้ยเข้าใจปะเพราะเราไม่ได้มีเจตนา จะมาสร้างรายได้ด้วยเสียงเพลงไม่ใช่ นะคะนะโอเคคราวนี้ว่า มันมีพลังงานของคนที่มีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางเยอะเนาะแล้วก็ความคิดที่มันไม่ค่อยเข้าใจกันพูดอย่างไปอย่างแล้วคนคนนี้ คือมันเหมือนก็ต้องปล่อยให้เขาไป ตกตะกอนทำไมแม่หมอรู้สึกพูดถึงคนนี้แล้วแม่หมอเหนื่อยถอนหายใจเพราะอะไรปะเพราะจริงๆแล้วมันสามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้แต่คนคนนี้แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานความอึดอัดของเขานะการทรมานใจเขาเป็นคนที่อึดอัดอะเป็นคนที่แบบ อยากคุยอยากปรับความเข้าใจแต่เขาเลือกที่จะทำอะไรที่ตรงข้ามใจตัวเองตลอดเลยอะเขาเป็นคนที่แบบคนคนนี้นะแม่หมอรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับปมบางบางอย่างเลยนะเพื่อนมันคือปมที่เกี่ยวกับว่าคนคนนี้มักจะทำอะไรเนี่ยไม่ได้อย่างที่ ใจตัวเองต้องการตั้งแต่เด็กอะคือเหมือนกับว่าชีวิตเขาเหมือนมีภาระ ภาระครอบครัวหรือภาระที่เขาต้องเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้โอ้มันน่าสงสารตรงที่ว่าเขาไม่สามารถเลือกชีวิตของเขาได้แบบอิสระเข้าใจป่ะทุกอย่างถูกตีกรอบด้วยครอบครัวหรือความรับผิดชอบถ้าเขาเป็นแบบนี้เพื่อนๆเม้นให้แม่หมอฟังดีเพราะแม่หมอรู้สึกถึงความที่ว่าเขาเขาคิดนะ เอาจริงๆคนคนนี้ไม่ใช่คนไม่ดีนะถ้าสำหรับที่มาดูแต่ว่าด้วยความไม่เข้าใจแล้วก็การแสดงออกมาของเขาทำให้เรารู้สึก โกรธหรือว่ารู้สึกขัดแย้งกับพฤติกรรมที่เขาสื่อออกมาซึ่งจริงๆแล้ว เอาจริงๆนะเขาก็น่าสงสารเพราะอะไรปะคนคนนี้เหมือนต้องทำอะไรที่มันตรงข้ามใจตัวเองตลอดเหมือนอยากจะมีครอบครัวก็มีไม่ได้ด้วยภาระหน้าที่หรืออยากจะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการก็ทำไม่ได้เพราะมันมีบางอย่างที่ทำให้เขาทำไม่ได้ ถามว่าเขาเขา ถามว่าเขา ต้องการจะอยากเป็นอิสระแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการไหมแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่อยากนะแต่อึดอัดมากอะเพื่อนแม่หมอเห็นใจเขายังไงไม่รู้ว่าวันนี้แป๊บนึงนะคะ คราวนี้แม่หมอรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาจะทนไม่ไหวกับสิ่งที่เขาเออพลังงานนี้มันจะเป็นพลังงานของคนที่กดความรู้สึกตัวเองก็ได้นะคิดแต่ทำไม่ได้ ถ้าไปต่อมันจะเป็นยังไงอันนี้ฝั่งเขาคิดถ้าเขาปล่อยตามใจตัวเองเขาจะผิดไหมเขาจะเขาจะทำสิ่งที่ผิดไหมหนึ่งกรณีที่หนึ่งทำสิ่งที่ผิดไหมถ้าปล่อยใจปล่อยอะไรบางอย่างไปอะนะคะอืมแม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะ แล้วก็แบบ เออแล้วรู้สึกถึงพลังงานที่ที่เหมือนกับว่าถ้า เขาปล่อยตามใจตัวเขาเองเขาจะสำเร็จไหมเขาจะเลือกถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเลือกถูกไหมกับสิ่งที่ที่เขาเป็นสิ่งที่เขาพยายาม เออเขาก็เลยรู้สึกว่าเขากลัวกลัวการเลือกของตัวเองการที่ไม่สามารถเลยที่จะปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้คุณคนนี้น่าเห็นใจนะเขาเลยรู้สึกอยากจะมาบอกให้แม่หมอพูดหน่อยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่อยากทำอะไร อยากทำอะไรตามใจตัวเองนะแต่ชีวิตเขามันไม่ได้จริงๆเพราะว่าถูกตีกรอบอันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยสงสารเขา <laughs> แม่หมอเหมือนไบโพล่าแล้วในกลางวันยังพูดพูดเหมือนเราจะไปหยุมหัวเขาอยู่เลยวันนี้รู้สึกเขาอยากพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดบ้างอ่ะเพื่อนๆเพราะนั้นขอขอพูดแป๊บหนึ่งนะเออ อืมแปลกจังแล้วเขาต้องการบอกอะไรพวกคุณอีกอ่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องเก็บพวกคุณไว้ในใจ เหมือนเพลงซ่อนกลิ่นหรือว่าเติมใจเออเก็บเธอไว้ลึกสุดใจลึกสุดใจเนาะไปลองฟังดูนะกับเพลงซ่อนกลิ่นว่าเขาอยากเขารู้สึกว่าเขาเก็บความรู้สึกนี้มานานแล้วอะแล้วมันทรมานเขาอะแล้วมันเหมือนว่าเขาอยากจะเป็นคนที่แบบ กล้าพูดกล้าแสดงออกวันนี้หรือว่า อยากจะเป็นตัวเองอะมันเหมือนเขาสร้างกรอบปิดบังหน้ากากของตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะแบบป้องกันตัวเขาเอง แต่สิ่งที่เขาทำอะมันยังยิ่งทำให้ทั้งคู่เจ็บปวดเข้าใจปะความรักความสัมพันธ์ของเขากับคุณอะมันเลยไปยากมากๆเนี่ย เออ แต่ถามว่าใจเขาว่าไฟร้อนรุ่มมากแล้วนะ King of Wands คนคนนี้มีความรู้สึกให้แก่คุณมากๆเลยอะ มีความรู้สึกให้แก่คุณมากๆ แล้วเขารู้สึกว่า เขาจะทนไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกนี้ อยากจะทัก อยากจะคุย ถ้าคุณเงียบ แล้วต่างคนต่างเงียบไปคือมันจบเนาะ เพราะว่าคุณก็คงเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ ที่เขาไม่ยอมพูดความในใจอะ แล้วก็ไม่ยอมอธิบายเหตุผลใดๆอะ แต่แม่หมอมาบอกให้นะ บางคนตรงนะ ถ้าไม่ตรงก็บางคนไม่ตรงก็ไม่ต้องไปดึงนะคะ สำหรับคนที่สงสัยอะ ก็เข้ามาดูส่วนตัวเนาะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ ไอ ดี นะ แล้วก็คนนี้ก็มาดูอีกนิดนึงว่า แล้วเขาจะ take action อะไรไหม เพราะเขาจะทนไม่ไหวอะ แล้วคนคนนี้นะคุณ จริงๆแล้วเขามีพลังงานถึงความต้องการคุณมาก เคมีที่ตรงกัน นั่นแหละ เข้าใจใช่ป่ะ โตกันแล้วเนาะ <laughs> เอา เอา แม่หมออ่านตามนี้ที่หมดนี้แล้วก็จะพอแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามาแค่นี้ก่อนเนาะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณน่ะ เห็นคุณในสื่อโซเชียล แล้วคุณมีอิสระ แล้วคุณมีความสุขอะ คุณมีความสุขมากๆ คุณแบบใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แล้วเขารู้สึกว่าถ้าปล่อยแบบเนี้ย คุณก็จะยิ่งห่างหายไปเรื่อยๆละ มันมีเนี่ย มันมีมาเนี่ย อ่านไปหมดนะ เขารู้สึกรอคอย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการรอคอยข้อความหรือการสื่อสาร บางคนเนี่ย ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดกรณีที่หนึ่ง คุณทักเขาไปแล้วเขายังไม่อ่าน หรือยังไม่ตอบ มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่เขาพยายามปิดกั้นตัวเอง ที่ทะเลาะกับตัวเองอะ ว่า จะเอายังไงดี ถ้าเขาทักกลับมาหรือตอบกลับมาความสัมพันธ์นี้มันต้องไปต่อนะ ซึ่งถ้าไปต่อแล้วเขาโอเคไหมตัวเขาอะ เขาจะรับได้ไหม เช่นว่าตัวเขาเองก็ยังมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขหรือต้องเคลียร์ชีวิตเขาใช่ไหม หรือบางคนยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์หรือว่าชีวิตคู่ แล้วถ้าคุณพร้อมล่ะ ถ้าการกลับมาเนี่ยคือเขาต้อง เขาต้องมั่นใจแล้วอะว่าเขาจะต้องไปต่อในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งกับคุณ หรือว่าจะเลือกเงียบไปเลย อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก อืม กับสองคือ บางคนน่ะยังไม่ได้ฝั่งคุณน่ะยังไม่ได้ทักเขาไปแล้วเขารอข้อความจากคุณก็ได้ แต่เขาจะไม่ทำอะไรมันแหมมันก็เกินไปใช่ป่ะ คือแบบไม่ยอมทักคุณไปก่อนเพื่อที่จะให้คุณตามเขา หรือว่าคุณต้องการเขาคุณต้องตามเขากลับไปสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสองอย่างนะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานในฝั่งที่ว่าถ้าคุณทักเขาไปแล้วเขายังยังไม่อยากจะคุยหรือยังไม่ไม่รู้จะตอบไง เหมือนกับเขาไปกลั่นกรองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการคุณไหม ถ้าเขาถ้าเขาตอบคุณกลับมาเนี่ยมันจะต้องสานต่อกันเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเขาจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเขาพยายามปิดกั้นความรู้สึกแท้จริงของตัวเขาเองอะเพื่อนเข้าใจปะ แต่เขาก็กลัวคนคนนี้ย้อนแย้งแล้ว แต่เขาก็กลัวการสูญเสียเนาะ เจ็ดถ้วย กลัวจะเสียคุณไป ใจหนึ่งก็กลัวจะสูญเสียหรือเสียความสัมพันธ์ที่มันยืนยาวนานบางคนนะ ลิ้นพันแล้วเนี่ย เจ็ดเดือนเงี้ย เจ็ดปีแล้วเจ็ดอีกแล้วนะ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบข้อความคุณหรือว่าเลือกที่จะไม่คุยกับคุณบล็อกคุณไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าเขายังลืมคุณไม่ลงแล้วอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงคือเขาย้อนแย้งเพื่อนเขาย้อนแย้งมากคือเขาเหมือนกับเขาหยุดเพื่อทบทวนก่อนว่าถ้าเขาอ่านข้อความคุณนั้นแสดงหรือว่า ตอบกลับมาเนี่ยคือเขาต้องพร้อมที่จะ คือจะมายึกยักอย่างนี้ก่อนไม่ได้ละถ้าเขาเข้าออกในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มยากที่จะ ที่ที่ที่คุณจะยอมรับได้อีกคือไม่อยากผิดซ้ำๆแล้วคนเขาอะนะเขาไม่อยากผิดซ้ำๆ เขาเหงาแล้วเขาก็น้อยใจกับสถานะของตัวเองหรือน้อยใจกับชีวิตตัวเขาเองนะเหมือนกับว่ามีคนหยิบยื่นความรักเหมือนทั้งคุณนะ หยิบยื่นความรักให้เขาแล้วทำไมอ่ะเขาเลือกที่จะรับมันไม่ได้ทำไมเป็นที่ตัวเขาหรือเป็นที่ความคิดเขาหรือปมอะไรของเขาก็ไม่รู้ปมไหมอะไรไหมซึ่งเขายังไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้อยใจว่าทำไมอ่ะคนที่สามารถ ที่ที่แบบอยากจะรักอ่ะทำไมเขารักไม่ได้ทำไมเขาจะต้องเลือกในสิ่งที่เขาแบบบางคนเนี่ยแบบต้องเลือกในสิ่งที่ที่ตัวเองไม่ได้ต้องการอ่ะเออทำไมแม่หมอรู้สึกเห็นใจเขาว่าตอนเนี้ยแต่บางทีนะสำหรับพลังงานตัวเขาเองอ่ะอาจจะไปแบบ ไม่รู้ดิแม่หมอนึกถึงพลังงานของสามเหรียญจริงๆเขาอยากกลับมาคุยกับคุณนะแต่เขาจะกักคุณไว้ในความสัมพันธ์ถ้าเขาไม่พร้อมอ่ะแล้วเขาก็จะไม่ให้สถานะแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะคือกักคุณเขาเป็นคนใดคนหนึ่งในชีวิตเขาอ่ะอาจจะเขาอาจจะทำอย่างนี้คนอื่นจนด้วยหรือเปล่าหรือคุณรู้สึกไม่โอเคป่ะเหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมก็ไม่พร้อมสิทำไมต้องมานั่งดึงคนสองสามคนไว้ในชีวิตเพื่อ support ใจเธอด้วยนี่ฝั่งคุณคิดอ่ะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ เออเอาคือมันย้อนแย้งไงถ้าถ้าไม่พร้อมเพราะแค่คนสองคนก็โอเคใช่ป่ะ <laughs> ไม่พร้อมเพราะว่าไปดึงคนอื่นอีกอย่างเงี้ยมันก็แบบแปลกๆเนาะทำไมมันรู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกเจ็บปวดในวันที่คุณคุณเดินหายไปแล้วไม่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แม่หมอรู้สึกนะเขารู้สึกเจ็บนะถ้าพอพอคุณเงียบจริงอะพอคุณแบบรู้สึกว่าเออถ้าเธอถ้าเธอ ไม่ชัดเจนอะแล้วก็เข้าเข้าออกบ่อยๆอะฉันก็ไม่ไหวฉันก็ไม่อยากตามไม่อยากยื้อแล้วเพราะฉันเจ็บสองใบนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ย เพราะว่าการกระทำของเขาอะมันเหมือนคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะเจ็ดดาบแอบชอบแอบรักแอบคิดถึงแต่ก็ไม่พูดความรู้สึกรักแต่ไม่บอกแล้วใครจะรู้อะ รัก แล้วใครจะรู้ว่ารักหรือเปล่าเนี่ยซ่อนปิดบังความรู้สึกเอาไว้แล้วตัวเองก็เจ็บแล้วตัวเองเจ็บไม่พอนะดึงกันไว้ในความสัมพันธ์นะแล้วก็ไม่บอกความรู้สึกไม่เปิดใจอ่ะใส่หน้ากากอยู่อย่างเงี้ยแอบรักมานานด้วยแล้วเจ็ดขึ้นอีกละเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดอาทิตย์โอ้เจ็ดอาทิตย์น้อยไปตัดทิ้งดีกว่า <laughs> เจ็ดเดือนเจ็ดปีแล้วกันนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้จริงๆอยากเดินไปพร้อมกับคุณนะอยากแบกคุณไว้ในความสัมพันธ์แต่เขาถามคุณว่า คุณจะพร้อมไปกับเขาไหมอ่ะ มันอีกนานนะ เพราะระยะทางเนี่ย นานนะกว่าจะสำเร็จ ตัวเขาเองอ่ะ น่าจะยังไม่ค่อยพร้อมในเรื่องของชีวิตเขาเท่าไหร่อ่ะ เขาเลยรู้สึกว่าที่เขาปล่อยคุณไปอ่ะ เพราะว่าเขาไม่พร้อม ไม่รู้ดิว่ามันเกิดจากปมของเขาหรือว่าตัวเขาไม่พร้อมจริงๆ หรือว่า เขาไม่เข้าใจว่าตัวเขาเองต้องการอะไร หรือเขายังอยากมีความมั่นคงอะไรบางอย่าง เขาถามคุณว่า รอเขาได้ไหมอ่ะ ในวันที่เขาพร้อมอ่ะ คุณจะก้าวไปกับเขาแล้วจะแบกกันไปอย่างนี้ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วมันเหนื่อยอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย สิบไม้เท้า ขออีกใบดิ แม่หมอรู้สึกว่าอยากอีกใบ โอเค ใต้สำรับ สามถ้วย เขายังอยากมีคุณน่ะ ยังอยากมีคุณแล้วแกจะทำอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย ตามว่ะ แม่หมอมองว่าเขาตามอ่ะ แต่คุณแบบต้องให้เขาไป ให้เขาไปรู้สึกแบบนอนซึมเศร้าคิดก่อนนะ ให้เขาไปเหงาเขาก่อนนะ สี่อาทิตย์สี่เดือนอะไรของเขานั่นแหละ ปล่อยเขาไปก่อน เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เนาะ ฝั่งคุณนะทำอะไรไม่ได้ แต่เขาอยากยังอยากมีคุณในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของคำว่าเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน เพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะตกตะกอนทางความคิดว่ามันเหมือนขาดไม่ได้อะ <laughs> แม่หมอรู้สึกว่าเขาจะวิ่งตามคุณน่ะ จะตามยังไงก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มันจะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจหรือว่ากลับมาได้คุยกันอีกใช่ไหม ยืนยันสิ น่าจะใช่ เพราะว่าคุณคือโลกของเขาโลกหนึ่งโลกทั้งใบอะเป็น The Empress อะ เขานึกถึงแล้วว่าถ้าไม่มีคุณใครจะมาห่วงเขามารักเขามาใส่ใจเขาละเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณเป็นครอบครัวของเขาในใจเขานะ มันอบอุ่นน่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูโฆษณาแม่หมอด้วยนะเพื่อนๆกลับมาดูกันเยอะๆนะ ทำคลิปให้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ